สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot อีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเลือกไพ่บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ มาลองเลือกกันดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ ไพ่จะมีทั้งหมดสี่กองนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่นะคะ ให้คุณลองทำสมาธินะคะ หลับตาลงสักครู่ ทำสมาธิ แล้วเมื่อลืมตาขึ้นมานะคะ รู้สึกว่าคุณแวบแรกคุณรู้สึกอยากเลือกกองไหนนะคะ ก็เลือกกองนั้นนะคะ อ่า เมื่อคุณเลือกไพ่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันเลยนะคะ เริ่มจากกองที่หนึ่งนะคะ ท่านที่เลือกกองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ สี่ไม้เท้าค่ะ แล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ บรรยากาศความรักของท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ รู้สึกว่าช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ คุณจะได้มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวนะคะ เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างอบอุ่น รายล้อมไปด้วย คนที่คุณรู้สึกว่ารักมีความสุขแล้วก็สบายใจนะคะ แต่หลายๆท่านนะคะ ก็เหมือนมีความกังวลบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณพยายามที่จะเหมือนกับว่า เอ่อมองความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าพยายามที่จะเข้มงวดกับความสัมพันธ์มากเกินไปนะคะ บางท่านอาจจะมีเวลาที่จะอยู่กับคนที่เด็กกว่านะคะ หรือบางท่านอาจจะคบกับคนที่เด็กกว่านะคะ ก็เลยอาจจะเอาเวลาที่จะไปไปมองไปกำหนดกฎเกณฑ์นะคะ มากเกินไปนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วบรรยากาศความรักของคุณช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะคะ มีความอบอุ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันเลยนะคะว่าปีใหม่นี้คุณได้ไพ่คำแนะนำเป็นไพ่ The Hangman นะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณคิด อ่า คิดเยอะเกินไปนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณลองเปลี่ยนแปลงดูบ้างนะคะ ลองคิดกลับด้านดูบ้าง เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ อาจจะทำให้บรรยากาศดีขึ้นค่ะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่สองค่ะ ค่ะ คุณได้ไพ่อัศวินนะคะ ถือเหรียญค่ะ The Empress ค่ะ The Moon ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ บรรยากาศความรักของคุณช่วงเนี้ย เหมือนคู่ของคุณนะคะ ก็ดูแลเอาใจใส่คุณแหละ คุณก็ดูจะสุขสบายนะคะ แต่ว่าบรรยากาศความรักมันค่อนข้างนิ่งนะคะ ช่วงปีใหม่นี้อาจจะแบบว่า ก็คือ ไม่ว่าเงินทองการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ ดูอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าบรรยากาศ ไม่ค่อยนิ่ง ไม่ค่อยแสดงออกต่อกันนะคะ แล้วก็เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณกังวลว่าเขา ซ่อนความลับอะไรไว้ หรือว่าบางอย่างที่เขาไม่ได้เล่าให้คุณฟังอะค่ะ ทำให้คุณคิดเยอะคิดมากไปต่างๆนานานะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ คุณได้ไพ่ The Sun ค่ะ ไพ่ The Sun เป็นตัวแทนของความสดใสนะคะ ความเป็นเด็กนะคะ คือ ไพ่อยากแนะนำให้คุณ ใช้บรรยากาศนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่คุณมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันนะคะ แทนที่คุณจะเอาเวลาไปคิดเยอะนะคะ ไปกังวลหรือว่าไปสงสัยนะคะ ให้คุณลองนะคะ ลองเอาบรรยากาศเก่าๆ สมัยที่คุณคบกันแรกๆ หรือช่วงความเป็นเด็ก เอามา ทำให้ชีวิตช่วงนี้ค่ะ สนุกสนานนะคะ ดีกว่าที่คุณจะไป คิดกังวลนะคะ ก็จะเสียเวลามากกว่านะคะ จบคำทำนายสำหรับกองที่สองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกองที่สามนะคะ แทนที่เลือกกองที่สาม คุณได้ไพ่ The High Priestess ค่ะ ไพ่ Death แล้วก็ไพ่ The Tower นะคะ รู้สึกว่าท่านที่เลือกกองที่สามบางท่านนะคะ อาจจะไปเจอคนมีเจ้าของหรือเปล่านะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าปีใหม่นี้อาจคุณตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างข่าวไม่ดีที่คุณได้รับมานะคะ หรือว่าความที่บรรยากาศความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะ ปีใหม่นี้คุณก็ถือโอกาสที่คุณจะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนคุณก็ รู้แล้วนะคะ ซึ่งคุณรับไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่ The World นะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณก้าวออกมานะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงบรรยากาศใหม่ๆนะคะ ปีใหม่นี้เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะ ลองทำกิจกรรมใหม่ๆ พบปะเพื่อนฝูง หรือว่าพูดคุยสื่อสารกับคนใหม่ๆ เป็นโลกใหม่ๆที่คุณยังอาจจะไม่คุ้นเคย ไม่รู้จัก แต่ให้คุณลองเปิดใจดูนะคะ อย่ามัวไปจมกับความทุกข์นะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ผ่านช่วงเวลาที่คุณรู้สึกแย่นะคะ ออกมาให้ได้ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับท่านที่เลือกกองที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อท่านที่เลือกกองที่สี่นะคะ คุณได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ สองเหรียญค่ะ อัศวินถือดาบค่ะ ค่ะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่สี่นะคะ บางท่านนะคะ คุณได้พบเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ มีคนมาหยิบยื่นมิตรภาพให้คุณนะคะ ซึ่งดูแล้วค่อนข้างที่จะไปได้ดีเลยนะคะ เหมือนกับว่าความรักครั้งนี้เนี่ยมันน่าจะมีโอกาสที่จะพัฒนามากขึ้น แต่คุณกลับมีความกังวลนะคะ เหมือนคุณติดค้างอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าคุณกังวลบางอย่าง คุณไม่สามารถที่จะเริ่มต้นได้ หรือว่าตัวคุณรู้สึกไม่แน่ใจนะคะ คุณยังคิดกลับไปกลับมานะคะ ระหว่างการที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่าเหมือนว่าคุณจะกลัวอุปสรรคอะค่ะ คุณคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะทำให้คุณจะต้องเหมือน สู้เยอะเกินไป ซึ่งอาจจะเหนื่อยนะคะ คุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่ผ่อนคลาย ยังไม่ ยังไม่แน่ใจที่จะเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ค่ะ ท่านที่เลือกกองที่สี่ คุณได้ไพ่ Strength ค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณ ลองใช้พลังใจภายในของคุณนะคะ คุณ เหมือนกับว่าอย่างในรูปนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงที่ มีความกล้าเนาะที่จะไปนั่งอยู่บนหลังสิงโตนะคะ ที่จะสู้กับสิงโตอย่างเงี้ยค่ะ คือ ไพ่อยากให้คุณเนี่ย มีความเข้มแข็งนะคะ มีความเข้มแข็งที่จะก้าวต่อไปนะคะ คุณต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะ แล้วก็ดึงเอาความรู้สึกเข้มแข็งเนี่ยค่ะ ออกมาใช้ให้ได้นะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับ ไพ่นะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ตรงไม่ตรงคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ